วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะ ช่วงบ่าย 2 เนี่ย มีฝนตกลงมาหนักมาก ดีว่าแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายยังมาไม่ถึงกันนะ น้ำเจิ่งนองร้านค้าเขาก็มากันช่วงประมาณบ่าย
แต่ละ
3 โมงนั่นแหละ 3 โมง 4 โมงเริ่มขายกันได้แล้ว ทีเนี้ยมีหลายคนก็สงสัยว่าขายของเสร็จแล้วเลิกดึกๆ เลิกมืดๆ เนี่ย เอาของไปไว้ที่ไหน เราไม่บอกแล้วนะว่าเอาของไปไว้ที่ไหน แต่ให้มาดูว่าเวลาที่เขากลับกันแล้วอ่ะ เขาจะทำยังไงบ้าง แต่ละร้านเขาทำกันไว้ยังไง ก็ดีไปอย่างนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง หลายๆ ร้านค้าก็จะยืดเวลากลับไปอีกนิดหน่อย เพราะว่าตอนลอยกระทงเนี่ยเขาลอยกัน 5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็ยังคงมีลูกค้าอยู่นั่นเอง เวลาเขามาลอยกระทง เขาก็ต้องมาหาอะไรกิน จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บไป ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้ววันนี้ ฝนตกตอนบ่าย 2 พอตั้งแต่เย็นมาก็อากาศดี คนเดินเยอะมาก เนี่ยแหละ เวลาเขาเก็บร้านเขาก็จะคลุมๆ เอาไว้อย่างเงี้ย ของมีค่าของสำคัญไม่ต้องมาหานะ เพราะว่าเขาเอากลับกันไปหมดแล้ว ไอ้ที่คลุมๆ ไว้เนี่ย ก็จะเป็นชั้นวางของบ้าง ของที่ไม่มีค่าอะไรทั้งหลาย ก็คลุมๆ เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ากันฝน กันลม หรือไม่ก็กันอุจจาตามันล่อมือล่อตาล่อใจ แต่ขอบอกนะ เขามียามเดินอยู่ตลอดเวลา อย่าคิดนะ ว่าจะมาเอากันไปได้ง่ายๆ
ก็นี่แหละร้าน
ค้าแต่ละร้านก็เอาของบางอย่างไว้แบบนี้แหละ แต่ขอบอกนะ เขามีคนเฝ้า ก็คลุมกันไว้อย่างดี ทีเนี้ยเวลาที่เราจะขนของออก ก็ต้องเดินออกมาอย่างเงี้ยแหละ ออกมาริมถนนนะ เพราะว่าเขาห้ามเอารถเข้ามา ไอ้ที่รถเข้ามาเนี่ย
ก็เป็น
ร้านใบพลู แล้วก็เป็นบ้านคนที่อยู่ด้านในอะนะ อย่าคิดว่า
พ่อค้า
แม่ค้าเอารถเข้ามานะ เขาห้ามเอาเข้ามา ร้านค้าต่างๆ ก็ต้องขนของออกมาที่ถนนชีกุล 2 แบบนี้แหละ แล้วก็เอามาวางกองไว้ข้างนอกก่อน แล้วก็ค่อยให้รถเนี่ยเข้ามาจอดแวะเอาขึ้นไป มันก็จะสะดวกดีนะ จอดแค่พอของขึ้นแล้วนะ ขอให้โชคดีในวันลอยกระทงนะ จากใจละออฟาร์ม